พร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ เดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวเช้าระหว่างทางที่จะไปทาโฮนะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่งที่เรากินวันนั้นก่อนวันแต่งงาน วันนี้ก็เลยจะกลับไปเยี่ยมร้านอาหารร้านนั้นอีกค่ะ ไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วจ้า ถึงแล้วค่ะ นี่เลยสัญลักษณ์ของเขาแต่ก่อนมีดอกไม้สวยงามนะคะ ร้านอาหารตรงนี้ เราจะแวะกินข้าววันนั้นที่เรากินข้าวกันก่อนวันแต่งงาน วันนี้ก็เลยแวะกลับมาร้านเดิมที่เรากินนะคะ ปี 2016 ดอกไม้พุ่มนี้ยังต้นใหญ่มาก ดูสิตอนนี้เหลือต้นแค่นี้เองค่ะ ไปกันเลยค่ะ <laughs> นี่ก็ร้านอาหารค่ะ โอเค ไปกันเลยอ้าวสามี คุณสามี อะไรเฮีย ประตูอยู่ข้างหน้าเดินเข้ามา โอเคค่ะ เข้าร้านแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ thank you นี่ค่ะภายในร้านเราก็เข้ามามีเจอนะคะแถบทาโฮเขาจะมีพอเข้ามาก็จะเป็นร้าน มีเค้กฮัลโหล โอเคนะคะเขาก็จะขายเค้ก ขายอาหารเช้าค่ะ ก็เป็นร้านที่กว้างทีเดียว นี่เลยค่ะเมนูนะ ถ้าครั้งก่อนเรากินแพนเค้กนะคะ อันนี้ค่ะ แต่วันนี้จะลองกินอันนี้นะคะ California Benedict แฟนบอกว่าเขาจะกินอันนี้ค่ะนะ เดี๋ยวลองสิ่งใหม่ดู แต่จริงๆก็ชอบไข่ Benedict นะคะ เหมือนไข่ลวกไข่ poach นะคะ แต่ว่าใจก็อยากกินแพนเค้กอยู่ เอาอะไรดีทุกคน ก็ราคาก็ตั้งแต่ 12 เหรียญถึง 20 เหรียญกว่านะคะ อาหารเช้าค่ะ ภายในร้านก็ตกแต่งสวยงามค่ะ มี <laughs> นี่เป็นรถจักรยานเก่ามากนะเนี่ย ที่เขาเอามาตกแต่งนี่โต๊ะช่วงนี้ก็ประมาณ9โมงเช้านะคะ คนก็จะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็คือคนผ่านไปผ่านมาค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ นี่แหละค่ะจะได้เสิร์ฟด้วยน้ำส้มเลยค่ะ ตอนเช้า เมื่อเช้ากินกาแฟมาแล้วก็เลยจะไม่ดื่มกาแฟอีกนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นนี้นอนไม่หลับ ส่วนแฟนเขายังไม่ได้ดื่มกาแฟมาค่ะ เพราะแต่เช้าก็เสิร์ฟด้วยกาแฟค่ะนะคะ โอเคอ๋อ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ Benedict โอ้เบเกิลสองอัน ดูสิ ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวนะ ของเรา Californian and แฟนมี Irish Egg Benedict you see นะ มันก็คืออย่างเงี้ยค่ะ คือไข่เขาจะแบบ poach มา poach มา แบบไม่สุกข้างในนะคะเนี่ยนะ ดูสิ อย่างเงี้ย แล้วก็มีมันฝรั่งขูดฝอยหรือเขาเรียกว่า hash brown ใช่ไหมคะ ทำได้น่ากินมาก ไหนลองชิมสิ ไหนลองชิมสิ salt and pepper อ๋อ นี่ค่ะ มาจ้า เราก็ต้องกินก่อนนะ อร่อย อร่อย เดี๋ยวต้องเติมพริกไทยนิดนึงค่ะ Where the pepper, babe? Over here. โอ้ย วางสกไกลเลย เดี๋ยวเติมพริกไทยนะคะ รสชาติมันดีแล้วนะคะ นะ รสชาติมันดีแล้ว เติมพริกไทยหน่อยหนึ่ง โอเค กินกันเลยค่ะ แฟนเขาล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะ <sighs> กินได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> แถมทำโต๊ะเขาเลอะอีกนะเนี่ย messy เนี่ย <laughs> พอตัดไข่นะคะ ไข่มันย้อยมาข้างๆจานเลยค่ะ ดูสิ Look at how I did. Messy girl. Sorry. คือตัดไข่แล้วไข่มันไหลย้อยออกมาจากจานเลยค่ะ ขนาดแฟนยังยอมแพ้เลยค่ะ ให้เยอะเกินค่ะ 16 เหรียญ 15 เหรียญกว่าเนี่ย เยอะมาก กินไม่หมดหรอกค่ะ ขอยอมแพ้ยกธงขาวค่ะ เดี๋ยวเรียกเช็คบิลเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วค่ะ Oh my god. เดี๋ยวหาคนมาเช็คบิลก่อน ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมาก เยอะมาก ดูค่าเสียหายกันค่ะ อาหารเช้า 51 เหรียญนะคะ ทิปอีกละ 20% 8% ก็ประมาณส่วนมากก็จะให้ 18% ค่ะ บวกไปอีก 9 เหรียญ 10 เหรียญก็จะเป็นประมาณ 60 เหรียญกว่าๆค่ะ อาหารเช้ามื้อนี้ เสร็จแล้วจ้ะ เตรียมออกเดินทางได้ ไม่ใช่ออกเดินทาง เตรียมออกเดินทางต่อได้จ้ะ